เขาบอกธารน้ำแข็งโลกไม่เคยลดลงในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา แต่เขาก็เอาสร้างเป็นมี บอกปีที่อัลกอร์เกิดนะครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ในโลกนี้มีธารน้ำแข็งอยู่หมื่นอ่ามีแสนสามหมื่นแห่ง ทุกวันนี้ ธารน้ำแข็งโลกก็ยังมีอยู่หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนสามหมื่นแห่งเหมือนเดิมนะครับนึกถึงธารน้ำแข็งนึกถึงแม่น้ำนะ อ่าปิงวังยมน่านกี่ปีก็เหมือนเท่าเดิมนะไม่ได้หายไป ธารน้ำแข็งก็เหมือนกันเขาบอกเมื่อก่อนเป็นอย่างไรทุกวันนี้ธารน้ำแข็งก็มีเท่าเดิมนะจะไปทำให้คนกลัวอะไรนะว่าธารน้ำแข็งจะหายไปไม่จริง คำถามคือ เขารู้ได้ไงว่าโลกนี้มีธารน้ำแข็ง หนึ่งแสนสามหมื่นแห่ง ไปถามนักวิทยาศาสตร์บอก บอกไม่รู้นะครับทุกวันนี้ไม่มีเทคโนโลยีใดดูได้ว่าในโลกนี้มีธารน้ำแข็งอยู่เท่าไหร่ ยิ่งเอาไปเทียบระหว่างสองช่วงสองช่วงเนี่ยเอามาเทียบกันยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลย เพราะเราไม่รู้ว่าตกลงธารน้ำแข็งทั่วโลกมีเท่าไหร่กันแน่นะครับ อีกอย่างที่สำคัญเป็นปัญหาก็คือ นิยามในการนิยามธารน้ำแข็งแต่ละหน่วยงานก็ไม่เท่ากันอย่างของสหรัฐสำนักงานธรณีวิทยาของสหรัฐเนี่ย เขากำหนดว่าธารน้ำแข็งคือนะที่ที่มีปกน้ำแข็งปกคลุม อย่างน้อย หนึ่งแสน ตารางเมตร หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตรแต่ถ้าเป็นสากลเนี่ยเขาบอกว่าธารน้ำแข็งคือที่ที่มีน้ำแข็งปกคลุมอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ตารางเมตร หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตารางกิโลเมตรก็ต่างกันสิบเท่านะอันเนี้ยแค่นิยามก็เหมือนกันแล้วก็อยู่ที่ว่า ดังนั้นเวลาใครสำรวจก็จะไม่ตรงกัน คำถามคือแสนสามเนี่ยมาจากไหน แสนสามที่เขาอ้างเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเขาไปดูปรากฏว่ามันน่าจะมาหน่วยงานนี้ World Glacier Inventory เป็นหน่วยงานสำรวจธารน้ำแข็งตั้งแต่ทศวรรษที่ แปดสิบ แล้ว ซึ่งวิธีที่การเขาสำรวจเนี่ยเขาใช้แผนที่แสดงภูมิประเทศก็อันนี้ก็คล้ายๆกับ Google Maps ที่เราดูนะแล้วก็เป็นภาพถ่ายทางอากาศซึ่งมันไม่สมบูรณ์ข้อมูลตรงนี้เขาเลยบอกว่ามันไม่สมบูรณ์ ทุกวันนี้เขาใช้วิธีอะไรก็คือใช้ภาพถ่ายดาวเทียมที่เรามาให้ดูนั่นเอง ที่จะเอาให้ชัดเจนทุกวันนี้เขาไปดูหน่วยงานนี้ครับ เป็น The Landolt Glacier Inventory หน่วยงานนี้เขาเริ่ม สำรวจมาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วใช้ภาพถ่ายดาวเทียมอย่างที่เห็นนี่คือสีฟ้าสีเขียวเนี่ยสีฟ้าสีเหลืองขาวเนี่ย จะเป็นธารน้ำแข็งอย่างตรงกลางก็ภูเขาเอเวอเรสต์นะตรงนั้น บนกับใต้ก็คือขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ข้อมูลของ Landolt Glacier Inventory เขาบอกว่าทุกวันนี้นะทั่วโลกเนี่ยมีธารน้ำแข็งอยู่ประมาณ สองแสน แห่ง อันนี้คือใช้ นิยามคือ ต้อง มากกว่าอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนั่นเอง มีอยู่ สองแสน แห่ง ซึ่งก็มากกว่าที่เขาอ้างเป็น เอ่อเกือบเจ็ด เจ็ดหมื่นแห่งเลยนะครับ ที่อ้างในมีมนะฮะ ส่วนที่อื่นก็มีเหมือนกันบางที่ก็ สามแสน บางที่ก็ สองแสน ก็ประมาณนี้ในโลกนี้ เอาคร่าวๆคือมีธารน้ำแข็งทั่วโลกอยู่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน แห่งนั่นเอง แต่คำถามคือ สิ่งที่สำคัญเลยต้องจำไว้คือ ความสมบูรณ์ของธารน้ำแข็งไม่ได้วัดที่ปริมาณ ไม่ได้วัดที่จำนวน เพราะอะไร เพราะเวลาฤดูร้อนเนี่ยนะเวลาธารน้ำแข็งละลายเนี่ยมันจะแยกออกเป็นหลายแห่ง กลายเป็นว่าพอน้ำมันแห้งลงมันมีธารน้ำแข็งเนี่ยแยกตัวออกจากกันอาจจะเป็น สามสี่ แห่ง คือปริมาณน้ำจำนวนธารน้ำแข็งเยอะขึ้น แต่ปริมาณลดลงนะแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวขึ้นมาเนี่ย นะธารน้ำแข็งไอ้เล็กๆเนี่ยนะมารวมกันอีกกลายเป็นธารน้ำแข็งใหญ่แห่งเดียว ปริมาณน้ำแข็งเยอะขึ้นแต่จำนวนธารน้ำแข็งลดลงดังนั้นจะมาดูความสมบูรณ์ของธารน้ำแข็งเอาปริมาณจำนวนมาวัดไม่ได้ต้องดูมวลน้ำแข็งปริมาตรน้ำแข็ง อย่างภาพที่เห็นนี้ถ่ายที่เทือกเขาแอลป์ในทเวสสวิตเซอร์แลนด์ เขาพยายามเอาผ้ามาคลุมน้ำแข็งในธารน้ำแข็ง คนก็สงสัยเอ๊ะ เอาผ้ามาคลุมเนี่ยอย่างเราหนาวเนี่ยเอาผ้ามาคลุมมันเข้าใจนะแต่เอาน้ำแข็งไปผ้าคลุมน้ำแข็งเพื่ออะไรน้ำแข็งจะหนาวหรือไม่ใช่นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฤดูร้อนนะครับ เขาเอาผ้ามาคลุมเพื่อป้องกันลมร้อนนั่นเองเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ สิ้นศตวรรษนี้เทือกเขาแอลจะไม่มีธารน้ำแข็งอีกแล้วในฤดูร้อน นี่คือเป็นการทำแบบปลายเหตุมากๆเลยนะ คือเขาพยายามอย่างเต็มที่ในการปกป้องรักษานะสมบัติทางธรรมชาติของเขา มันก็ช่วยไม่ได้นิดเดียวแหละแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเขาก็เอาเนี่ยเอาผ้ามาคลุมก็เป็นวิธีทางหนึ่งในการป้องกันเอาไว้ไม่ให้มันหายไปนะในสิ้นศตวรรษ อีกอย่างหนึ่งนะน้ำแข็งถามว่าลดลงเพราะใคร ก็เพราะมนุษย์เนี่ยแหละครับ หน่วยงานติดตามธารน้ำแข็งโลก ดับเบิลยู จี เอ็ม เอส ที่เขาสำรวจมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นานแล้วนะ เขาบอกช่วงต้นศตวรรษ ที่ ยี่สิบเอ็ด และปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ธารน้ำแข็งลดลงอย่างมากเลย อย่างภาพนี้ก็มีงานวิจัยด้วย บอกว่า ในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบหก นะครับ ธารน้ำแข็งโลกในสูญเสียปริมาณน้ำแข็งต่อปีคือ สามแสนสามหมื่นห้าพัน ตัน ปี แล้วมันหายไปไหน มันไปลงสู่ทะเลนั่นเองแล้ว กราฟเนี่ยมันแสดงความความสัมพันธ์ของการอัตราการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล หนึ่งมิลลิเมตรต่อปี น้ำแข็งที่ละลายไปมันลงสู่ทะเลแล้วทำให้ทะเล ระดับมันเพิ่มขึ้นอย่างกราฟเห็นเนี่ยเป็นกราฟตัว Y สองอันด้านซ้ายคือปริมาณน้ำแข็งที่ลดลงในธารน้ำแข็ง ส่วนอันขวา กราฟ Y แนวตั้งเนี่ยคือ การลดลงนะของระดับน้ำทะเล ยิ่งสูงคืออันสูงเนี่ยก็คือลบนะอันล่างคือมิลลิเมตร เนี่ยมันสัมพันธ์กันเลยนะครับ ธารน้ำแข็งที่ละลายไปไม่ได้ไปไหนครับลงสู่ทะเลทำให้ทะเลมันสูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ เดวิดดาวนักธารน้ำแข็งวิทยามหาวิทยาลัย คาร์เนกีเมลเลนนะ ก็บอกว่าภายในสิ้นศตวรรษนี้ สองในสามของธารน้ำแข็งโลกจะหายไปเลย ถ้าเรายังปล่อยทุกอย่างเป็นแบบนี้ อันนี้อย่างนี้ภาพถ่ายไปธารน้ำแข็งแห่งหนึ่ง ปีสอง พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าแล้วปีสองพันสาม จะเห็นเลยว่ามันมีการ retreat หรือว่าหายไป ลดเข้าไปของธารน้ำแข็งมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะ เกิดขึ้นจริงนะคือบางทีเนี่ยเขาอ้างเนี่ยเอาแค่บางช่วงเวลาแต่ถ้าเกิดเอาเห็นภาพรวม คือต้องดูตั้งแต่ระดับนี้เป็นร้อยปีเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆคือต้องบอกเลยว่าฟังเรื่องแล้วเนี่ยฟังเรื่องนี้แล้วนะบางคนอาจจะบอกเอ๊ะมันเรื่องของขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยมันไกลตัวนะ อ่าจริงๆเราเราไม่ได้ไกลขนาดนี้แต่อย่าลืมว่าเรากรุงเทพเนี่ยอยู่ใกล้อ่าวไทย เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการน้ำท่วมติดท็อปสิบของโลกเลยนะ เสี่ยงมากๆนะ อย่างที่บอกว่าน้ำแข็งละลายเนี่ยมันไม่ไปไหนมันลงสู่ทะเลแล้วทำให้ น้ำทะเลมัน เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าแล้วอีกอย่างธารน้ำแข็งเนี่ยเป็นแหล่งน้ำสะอาด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะ หมายว่าตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยคือพยายาม เอาน้ำดื่มเนี่ยเททิ้งลงน้ำทะเลไปเรื่อยๆนะ กลายเป็นว่าโอกาสน้ำท่วมเนี่ยเยอะขึ้น แต่น้ำสะอาดที่ใช้กินเนี่ยมันกลับขาดแคลนลงเรื่อยๆ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมัน double นะ double trouble ก็คือ น้ำที่เยอะขึ้นมาเนี่ยเราใช้ประโยชน์ไม่ได้สร้างปัญหาแต่น้ำที่เราจะใช้กินเนี่ยกลับลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องของธารน้ำแข็งละลายเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กระทบกับคนทั้งโลกจริงๆ